ใช้รถแมคโครนะครับ ตักแล้วมาใส่รถดัมคันนี้นะครับโอ้ เท กดปุ่มเท นี่รถเทรลเลอร์มารอรับนะครับ
ดังหัวเลย
สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาพบกับ ช่องน้องบรูนะ วันนี้จะมีภารกิจไปขุดดินกันนะครับใช้รถตักและรถแบ็ค ใช้รถแบ็คโฮ นี่ดูรถของเราสักก่อน นี่ มีรถแมคโครตั้งหลายคันนั้นนี่คันนี้ก็มี นี่มีรถขนดินด้วย เยอะแยะเลย วันนี้เราจะทำการขุดดินนะครับโอ้ ขุดดินด้วยรถแมคโครนะครับบูเรามาใส่รถดำคันนี้นะ รถดำคันนี้มีชื่อว่าเขียวแดง เฮ้ยเหลืองแดง ขุดช้าๆหน่อยครับ ไม่ต้องรีบมากเดี๋ยวมันจะเหนื่อยเกินไปนะครับ โอ้หลังจากนั้นเราก็ทำให้มันแน่นๆนะครับ แน่นๆแน่น
ปีตักมาอีกเพิ่ม
ๆโอ้เราก็ตักมาแบบนี้นะครับ ใช้รถตักแมคโครล้อยางนะครับ โอ้ แล้วก็ขับถอยหลังมา วูนถอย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  แล้วก็ จะวิ่งผ่านทางลูกรังนะครับ ทางลูกรัง ผ่านผ่านผ่าน โอ้เอา วิ่งผ่านมาตรงนี้ ถึงจุดเราก็จะเท ดำนะครับดู เรียบร้อยหรือยังครับเนี่ยหนึ่งเที่ยวครับโอ้ดูเหมือนมันจะได้แค่นิดเดียวเองนะ
เพราะว่ารถมันกระแทกมันก็ได้นิดเดียว
อ๋อโอเคเดี๋ยวจะไปเอาเที่ยวใหม่กันนะครับผม โอ้วันนี้เป็นการขนดินนะครับรอบที่เท่าไหร่ครับเนี่ย ใช้รถแมคโครนะครับ ตักแล้วมาใส่รถดำคันนี้นะครับโอ้ วูด ตักก็จะเต็มแล้วครับ เต็มหรือยังครับเนี่ย
เต็มแล้วห้ามพัก
โอเคอันนี้จะเต็มแล้วนะครับเราก็จะ ขับมาทางนี้ ผ่านรถคันสีน้ำเงินด้วย ผ่านทาง โอ้ เต็มจนหน้ารถแบบ นี้เลยครับแล้วก็จะเอามาถมนะครับ นี่จะถมตรงนี้นะครับ จกดำข้างๆมีปุ่มนะครับมีปุ่มกด บืดแล้วก็เทดำออกมา เสร็จเรียบร้อยครับเราจะไปรับดินอีกรอบหนึ่งนะครับ ปืด โอ้หลุมตรงนู้นนะครับโอ้ โห ตอนนี้เป็นเที่ยวที่เท่าไรแล้วครับผม เราจะเที่ยวที่4แล้วไหมครับ ใช้แมคโคร ล้อยางๆนะแล้วก็ตัก หินก้อนใหญ่เริ่มเทิมเลยครับมาใส่รถ ดำคันสีเหลืองแดงนะครับ ดึม โอ้สะเทือนมากเลยครับรถทำงาน โอ้ ยนี่เป็นบ่อดินนะครับขุดดินจนเป็นหลุมลึกไปเลย ตอนนี้เต็มแล้ว
ตอนนี้
เอาครับวิ่งมา รถคันสีฟ้าอีกแล้ว ถอยหลังก่อน เท
ปี
กดปุ่มเท คันนี้จะเป็นแมคโครของเราอีกคันนะครับแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้เอามาใช้นะครับเพราะว่า
ต้นไม้มาปลูก
คันนี้มันจะเป็นใช้แบตเตอรี่นะครับ แต่ว่าเราจะใช้คัน อีกคันหนึ่งคันนู้นนะครับ
ใช่ครับตอนนี้
นี่รถดำเรา
เราจะเอา นั่น
ครับสำหรับภารกิจวันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอารถแมคโครกลับบ้านกันนะครับวันนี้มี2คันเนาะ นี่รถเทรลเลอร์มารอรับนะครับ ต้องขึ้นรถเทรลเลอร์นะครับ โอ้รถเทรลเลอร์คันใหญ่เริ่มเทิมเลย บืนจอดนี่นะครับ1 คัน
ไปจอดตรงหัวเลย
ได้เลย
จอดยังหัวเลย แต่ว่าแมคโครโลยางไม่ต้องใช้รถเทรลเลอร์เพราะว่ามัน
จอดแบบนี้เลยครับแล้วก็มีล้อยางตามมาอีกคันนึง
ล้อยางไม่ต้องใช้เทรลเลอร์
ล้อยางก็ให้ขึ้นเทรลเลอร์ไปด้วยครับ
แต่ว่าล้อยางก็ต้องวิ่งบนถนน
ล้อยาง สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจขนดินของเรานะครับอันนี้เราจะเอารถกลับบ้านกันนะครับเราจะใช้รถเทรลเลอร์มาขนไปนะครับนี่ครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับติ้งหนอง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 บ๊ายบายครับบ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย